สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาชมตลาดขายของป่านะ ที่ใหญ่ที่สุดในโซนทางนี้นะคะหนองบัวลำภูอุดรธานีนะคะ เป็นตลาดของป่าบ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันนะคะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู อันนี้ก็ ตั้งมาเกือบจะ30 ปีแล้วนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นชาวบ้านเอาของป่ามาขายกันนะ เอาของที่หาได้ปลูกได้เนี่ยอย่างพวกเห็ด หูหนู ขนุน หน่อไม้ เห็ดต่างๆ แล้วก็พืชผักที่ปลูกนะคะ อันนี้ก็จะนำมาวางจำหน่ายกัน ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนจะอยู่ในหมู่บ้าน พอคับแคบที่จอดรถไม่ค่อยมีก็ย้ายออกมาด้านนอกนะคะ สินค้ามีทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่เหนือจดใต้นะ อันนี้ก็เป็นด้วงมะพร้าว อันนี้เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็มีแมงดา ปลาทู เนี่ยตัวต่อ เนี่ยแล้วก็หอยต่างๆ หอยปัง หอยขม หอยนา หอยโข่งนะ ก็มีทุกอย่างเลย แต่ช่วงนี้ตลาดค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึงนะ
นี่น้องงัว
เพราะว่าชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวอีกสักประมาณ
แขน 350
5-6 วันนี่ก็แม่ค้าก็จะเต็มเหมือนเดิม ของป่าที่หาได้ใน แถบนั้นก็จะมาวางขายกันเยอะแยะเลยนะคะนะ
ฉาบอยู่กับหม่องเลยตัวเนี่ยบ่
อย่างตัวนี้ก็เป็นกล้วยที่ฉาบอยู่ ในหมู่บ้านแล้วก็เอาออกมาขายเป็นของใหม่ๆนะคะนี่
เฮ็ดอยู่บ้าน
เป็นของป่าที่น่าซื้อมากนะ ถ้าหากท่านจะไปทางอุดรธานีหรือว่าหนองบัวลำภูก็แวะกันได้นะ ก็ขายเป็นจาน อันนี้บวบก็ชาวบ้านเขาปลูกนะคะนี่ถั่วพูบวบนะ ก็เอามาขายกันขายถูกๆก็มีนะคะเนี่ย
มาแต่หัวแต่สวนเฮาเลยเนาะ
แล้วก็จะมีแม่ค้าจากถิ่นอื่นมาอยู่ด้วยนะสำหรับ
ปลาทูมัน
ตลาดห้วยเดื่อนี่ อันนี้เป็นปลาทูมันนะคะไม่ใช่ปลาทูนึ่ง
ปลาอีหยังนี่เพิ่นเอามาเฮ็ดนี่จ้ะ
เป็นปลาทูมัน ก็
คือปลาซาบะแต่ว่าหันคือบ่แม่น
น่ากินทั้งนั้นนะคะนี่ 3 ตัวร้อยก็มี4 ตัวร้อยก็มีนะ
แต่ว่าปลาซาบะเฮ็ดก็แซ่บคือกัน
แล้วแต่ขนาดของตัวปลา อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดบดนะ ภาษาอีสานก็คือเห็ดกระด้าง อันนี้เอาไว้ซุปนะคะเนี่ย สุดยอดสมุนไพรแล้วก็สุดยอดอาหารอีสานเรา นะเอาไว้ต้มซุป
กระด้างแห้ง เอาไว้ซุป
เนี่ย ก็ขายเป็นถุงๆเก็บมาแก่มันไม่เก็บไม่ทันนะคะ
หาได้ไสคันบ่หาตลาดห้วยเดื่อ
เนี่ยก็จะเป็นพวกมะขามป้อมมะขามดอง ขนุนต่างๆนะนี่ เอามาขายเผือกมันมีหมดเลยนะคะ
70 พู้นแล้ว
เนี่ยตัวนี้เป็นกล้วยยวนนะ เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้ อร่อยนะคะ มีเม็ดโตเนี่ยเม็ดจะโตๆเนี่ยเป็นกล้วยตั้งแต่โบราณโบราณลำต้นของมันเนี่ยเขาจะเอาไปมัดหมี่นะคะ อย่างพวกนี้ก็จะเป็นหอย ก็จะมีทั้งหอยขมหอยโข่งหอยปัง หอยทรายมีหมด
หอยทรายหอยจูบ
นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีพวกปู
หอยโข่ง
ย่าไม่ได้ถ่ายมาให้ชมกันนะคะพวกปูนี่
หอยปัง เพิ่นเลี้ยงหมดเอาเด้เนี่ย
ก็มีปูที่ชาวบ้านเข้าไปขุดเอามา ก็เยอะอยู่เหมือนกันอย่างพวกนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนทานตะวัน แรนดิสแล้วก็มีผำหรือว่าไข่น้ำเนี่ย
มีทั้งไข่ผำมีทั้งผักอ่อน
นี่เป็นอาหารพื้นบ้านของเราเลยนะแล้วก็จะมีพวกเห็ดขอนขาวเห็ดบด
มีแร่ดิบพร้อม แกงของป่านี่เห็ดกระด้างเห็ดขอนขาว
นึ่งกลอย
เทิงผักหวาน
อันนี้หน่อไม้ทำเป็นชุดไว้สำหรับแกงดีแล้วก็หวายอันนี้เป็นหน่อหวายนะคะเนี่ย
อันนี้ ยอดหวาย
ขายเป็นมัดๆเนี่ยก็มีผักหวานป่าเนี่ยครบชุดแกงเลยนะเนี่ยแล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อนอันนี้ก็มีแล้วก็มีจิ้งโข่งหรือจิโป่มนะทางอีสานจะเรียกว่าจิโป่ม
ข้าว มีจิโปม
ทางเหนือก็คงจะเรียกว่าจิ้งโข่งจิ้งโข่งนะคะเนี่ย แมงกีซอนก็มีนะ
หนังควาย
ตัวดักแด้ตัวนี้ก็จะเป็น
เออแต่ว่าหนังควายมันสิหนาเนาะหนังวัวมันสิเป็นบางๆเออฉันเห็นหนังวัวฉันไปกี้มันเราใหม่หมด
หนังควายนะคะอันนี้จะเป็นของทาง ฝั่งลาวซะมากกว่า แต่ลักษณะการมัดนี่เป็นของไทยนะคะเนี่ย
เออ
แต่ว่า เมืองไทยเราไม่ค่อยนิยมกินควายกันนะหนังควายนี่ถ้าเอามาจีทุบๆแล้วก็ต้มนะแกงใส่ขี้เหล็กอร่อยนะคะเนี่ย ก็เป็นที่นิยมเป็นอาหารหนึ่งของชาวอีสานอันนี้ก็เป็นเนื้อกวางนะคะนี่กวางเขาเลี้ยง
เนื้อกวาง หมูป่า
แล้วก็หมูป่านี่พวกนี้ก็จะเป็นหมูป่านะ พวกนี้นะหาได้ตลอดนะคะถ้าเป็นกวางหมูป่า พวกส่วนกระรอกกระแตอะไรพวกนั้นก็จะมีเป็นบางครั้งนะอันนี้ก็จะเป็นน้องวัวปลาส้มต้มไข่ปลา
น้องวัวปลาส้ม
แล้วก็ ส้มปลาเป็นตัวผลไม้เนี่ย ก็จะมีพวกส้มพวกอะไร คือมีทุกอย่างตามที่เราต้องการนะคะเนี่ยในจุดนี้เนี่ย
ถั่วหิมะมันม่วงมันพร้าว
อันนี้ก็จะเป็นมันชนิดต่างๆนะคะ
มีสุมันตัวนี้มันมักเห็บ
มันเห็บ มันอ่อนนะหรือว่าบัวหิมะ มัน พร้าว ทุกชนิดมันนะ
โอกาโด
ตัวนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดอันนี้เอามาจากเหนือเลยนะคะเนี่ย
ป๊าด แฮดแหมมาแพงแท้
อะโวคาโดอันนี้กิโลละ100 พันแฮทนะคะเนี่ย คือมีทุกอย่างจากทุกภาคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ นี่ช่วงนี้อาหารป่าทั่วๆไปไม่ค่อยจะมีเยอะนะเพราะว่าชาวบ้านเขาไปทำนากันไปเกี่ยวข้าวนะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเขาก็เรียบร้อยเขาก็จะมาขายกันเหมือนเดิมนี่กล้วยตัดมาเลยใหม่ๆขายเป็นเครือเลยนะคะเนี่ย
เคฟฟรุตเบอรี่
แยกเป็นหวีก็มีแยกเป็นเครือก็มีส่วนตัวนี้หวายที่ยังไม่ ยังไม่ปอกนะคะยังไม่ปอกอันนี้เขาก็เอามาขายเป็นมัดแบบนี้เขาจะตัดเอามาขายนะอันนี้เป็นของชาวบ้านมา
โอ้ โอ้แกงแซ่บแท้
หน่อไม้อันนี้แหนงหน่อไม้ไล่เก็บมาใหม่ๆปอกแล้วก็เอามาขายเป็นจานนะคะ
อืม ห่วย มันบ่ได้เมือบ้านล่ะคันแม่นเมือบ้านไปแกงร้อนๆแหน่เนาะ
ส่วนพวกนี้เป็นนกกระทานะคะนกกระทาตัวจิ้งโคงแล้วก็มีตัว ผึ้งอ่อนตัวอ่อนของผึ้งแล้วก็ตัวต่อนะคะเนี่ย ก็มีหลายอย่างนะที่ให้เรา
ผักเก็บมาจากสวนเลยตัวนี้ปลูกเอง
เลือกกินได้ผักนี่ก็จะปลูกอยู่ตามสวนของชาวบ้านนะ
อืม
เอามาขายมัดละ10 บาท10 บาทนะคะนี่ คือเยอะแยะน่าเดินชมนะคะนี่คือบริเวณข้างในนี่ ขนาดแม่ค้ายังไม่เยอะนี่ก็ยังมีของขายเยอะแยะเหมือนกันนะคะถ้าอีก 5-6 วันนี่ข้าวเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ตลาดก็จะคึกคักมาก อันนี้จะเป็นหมักก่อภาษาอีสานเรียกหมักก่อจะคล้ายๆเกาลัดนะคะแต่เม็ดเล็กๆแต่เนื้อข้างในเหมือนเนื้อเกาลัดเปลือกข้างนอกก็เหมือนเกาลัดเลยนี่ เขาก็จะมาคั่วนะนี่ตัวนี้จะเป็นแป้งขนมจีนเขาจะทำเป็นแผ่นกลมๆเอาไว้สำหรับย่าง สมัยโบราณเขาทำขนมจีนเขาก็จะเอาแป้งพวกนี้แหละเอามาปิ้งไฟย่างไฟกินอันนี้เราเรียกลิ่มหลอดนะ สมัยย่าเป็นเด็กนี่ต้องไปนั่งรอไม้ละสลึงด้วงมะพร้าวเนี่ยตัวนี้เป็นด้วงสาวของด้วงมะพร้าว
อิหยัง ด้วงมะพร้าวที่โอ้เขาเลี้ยงใส่น้ำน้ำจั่งซี้บ่
ที่เขาเลี้ยงนะเนี่ยเขาเลี้ยงมา เยอะเลยเป็นกะละมัง ไต่ยั่วเยี้ยไปหมดเลยนะ เนี่ย ส่วนพวกนี้จะเป็นน้ำผึ้งนะอันนี้น้ำผึ้งป่ามีทั้งที่ขายตัดขายทั้งลัง
อันนี้เป็นน้ำผึ้ง
กรอกใส่ขวดก็มีนะ
ขายเป็น ลังเลยก็มี
อันนี้เป็นของชาวบ้านเขาที่ไปหามาได้นะคะนี่ ก็ขึ้นไปหาบนภู นะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกหมูป่านะส่วนมากจะเป็นพวกหมูป่าจากฟาร์มนะคะหมูป่าที่ไปหาล่าเอาตามป่านี่ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีนะคะเนี่ย วันนี้ก็มาชมตลาดของป่าบ้านห้วยเดื่อกันนะคะย่าก็พามาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างถ้าใครไปทางโน้นก็แวะซื้อหาได้นะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะย่าจะพาไปชมอะไรกันบ้างนะว่าย่าไปทางไหนย่าก็จะถ่ายออกมาให้ชมกันวันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ